โย่สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้เราอยู่กับ map สวนสัตว์ map อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพี่พาทัวร์ map ก่อนนะจ๊ะ นี่สวนสัตว์ใครอ่ะอุ๊ย ว่าไงพวก โอ้ อุ้ยนายมีฟีนิกซ์ด้วยเหรอ โอ้มีช้างด้วยอ่ะ ช้างเรืองแสงด้วยอ่ะ โอ้แล้วดูของพี่ดิ นี่ของพี่มีแค่ช้างกับกระทิงแล้วก็ ยีราฟ ตัวหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ ขายของร้านสัตว์เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือสัตว์มาขายใช่ไหม ร้านอาหาร อะไร สุ่มได้แต่เงิน100 บาท เราไปไล่ของเราดีกว่า ขี่อะไรเราขี่กระทิงเอ้ย ทำไม เราเอาม้าลายไปแข่งนะมา ไป โห ทำไมม้าลายเราวิ่งช้าจัง อุ้ยเราจะไปหายีราฟ กระโดด ฮึบ ไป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 อุ้ย โหร่วงเลย ไปไปไป มันโดนไม่ได้เนี่ย ม้าลายเราซิ่งอยู่ แล้วมันไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ ทำไมเห็นในสวนคนอื่นมีเยอะจัง ม้าลายเราช้าจัดเลยอะ หรือเราต้องไปขี่กระทิง ไป ไป เปลี่ยนตัว ฮึบ เอ้า โอ้โห ตายเลย หรือเรากระโดดสุ่มไปเลยดีกว่ามั้งเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย เราเจอสิงโต เราจับสิงโตก่อนมานี่อุ้ยได้แล้วได้สิงโตแล้ว เฮ้ย ไม่มีนกอะไรอ่ะอุ้ยมีเสือ เดี๋ยวเราเอาสิงโตให้รอดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเสือต่อ โอ้ยเสือแรงเสือแรง ไม่นะมีงูด้วยเหรอ โอ้สิงโตอย่างเท่อะ อันนี้มันคือนกอะไรอ่ะ งูอย่ามากัดฉันนะ โอ้ยสิงโตเราวิ่งไวจัดเลยนะ โอ้โห แซงทุกตัวครับ มาดิครับมาดิครับ พี่แซงหมด มาแล้วสิงโตมาแล้วจ้า เฮ้ยจระเข้ เฮ้ยมันเบรกไม่ได้อ่ะสิงโตแล้วก่อน เราก็โดดไปเลย อ้าว เรียบร้อยเลย เฮิบ เฮิบ งับ งับอ้าวมันไม่งับอุ้ยงับแล้วงับแล้วงับแล้ว กินกิน กินกิน เฮิบโอ้ไม่ทัน ไปเร็ว ไล่กินนกกระจอกเทศเร็วเฮิบ อีกนิดเดียวนิดเดียวกินนกก่อนกินนกก่อน ไป ไปเร็ว เฮิบ มันจะกินเสืออะไรไหมเนี่ย แต่เสือมันตัวพอๆกับเรานะไม่น่ากินได้มั้งเนี่ย ไปเร็ว เฮ้ยอุ้ยกินได้ มาทีนี้ล่ะกินให้หมดเลย ไล่จับกินให้หมด โดนแน่นกโดนแน่นกโดนแน่นกโดนแน่งับ เอ้ามันหายไปไหนแล้วอะ อ๋ออยู่นี่ เราบังอยู่ไป เฮิบ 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 อีกนิดเดียว มันวิ่งไหวเนี่ยนกเนี่ย มาไม่ทันเราหรอก ของเรามันเตือน กิน กินนก อุ้ยเจอกินของแล้ว เจอคิงคอง ปึ๊บ เอ้ามันเจอเสือได้ไงเนี่ยโอ้จะขึ้นคิงคองอุ้ยคิงคองวิ่งไวอยู่ วิ่งแข่งกับงูวิ่งแข่งกับงู ไป ปึ๊บนิดเดียว ปึ๊บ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 แซงเหรอ พี่แล้วกว่าน้อง ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเราจะแซงตัวหน้าแล้วเนี่ย นิดเดียวอีกนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จับได้แล้ว อุ้ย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 เสือมันกินเรา เกือบโดนเสือกินแล้วคิงคอง ไปเร็ว โอ้มันจับยากอยู่นะเนี่ย ไป ได้แล้วได้กอริลลามาแล้ว ฮึบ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  หนีเสือก่อนเดี๋ยวเสือมันกินเราอีก ฮึบ เฮ้ยจระเข้ระวังจระเข้กิน เฮ้ยเสือมา อุ้ย โอ้โหเดินชนยีราฟเอ้ยเดินชนม้าลาย ไหนเราได้ตัวอะไรมั่ง ได้เสือ ได้งู นี่จระเข้ คิงคองแล้วก็ไอ้นก หัวแดงแล้วกัน ชื่ออะไรอะ โทคันเหรอ โทคัน วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอตัวไปหาดูก่อนว่ามันมีสัตว์อะไรน่าจับบ้างฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ